ที่นะที่มันทำร้ายขอให้ฉันลบ
ขอให้ฉัน
ลบ
ได้ได้
ขอให้ฉัน
ขอให้ฉันได้ลบ
เอ่อได้หรอ
อะไร
อันนี้ขอให้ฉันได้ใช่ไหม
ได้
ขอให้ฉันได้ลบ
ได้ลบ
ได้ลบ
ลบลบ
ลบ
ลบ
ลบขอให้ฉันได้ลบ
ขอให้ฉัน
ขอให้ฉัน
เอ่อลบแบบ delete
อ่าอ่า
delete memory
อ่าอ่า
ของ you อะไรเงี้ย
อ่า
ความหมาย
ขอให้ฉัน
ได้ลบ
ได้ลบมันได้ไหมมันมัน
มันมันมัน M มัน
มัน
มัน day
มันมัน
มัน
มันมันได้ไหม
ได้ไหม
ได้ไหม
ไหม
ขอให้ฉันได้ลบ <coughs> มันได้ไหม
อ่ะ
ใช้หัวใจ
ใช้หัวใจ
ใช้ใช้หัวใจ
หัวหัว
หัว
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 อ่ะ
หัวใช้หัวใจ
ใช้ใช้หัวใจหัว
<laughs> ใช้หัวใจ
ใช้หัวใจ
หัว หัวหัวใช้หัว
หัวหัว
ใช้หัวใจของฉัน
ของฉัน
เยียวยา
เยียว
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 เยียวเยียวยา
เยียวเยียวยา
เยียวยาให้เธอให้เธอ
yes
เยียวยาให้เธอ
ใช้หัวใจของฉัน
มา ใช้หัวใจ
ของฉัน
ของฉัน
เยียวยา
เยียวยาให้เธอ
อ่า
ให้เธอให้เธอให้เธอ
ให้เธอก็คือให้อยู่อ่ะ
เออให้เธอ give you
yes
อืมมันคงไม่ไม่ไม่เฟย
มัน
มันคง
มันคงคง
อ๋อมันคง
ไม่
ไม่
แฟร์
ไม่แฟน
แฟร์
แฟน
แฟร์แฟร์ no fan
เฟ
แฟร์
แฟแฟ
แฟร์
มันคงไม่แฟ
แฟร์ อ่า no no fan นะ
อ่า no fan แฟนเป็น girlfriend boyfriend อืมมันคงไม่แฟ
yes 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 มันคงคง
มันคง
คง
คง
อ่ะคง
คง
อ่ะ
มันคงไม่แฟ
มัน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 
มัน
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 มันคง
มันคง
ไม่
ไม่
แฟร์
แฟ
อ่ะเนี่ย
มันคงไม่แฟ